น้องฟ้าใสย้ำชัด พี่อุ๋งอิ๋งคือไอดอล คำสอนของแม่หน่อยจะนำมาปฏิบัติตาม ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ เฮามีเรื่องราวจะบอกว่าเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาบ่ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ เพราะน้องฟ้าใสได้ออกมาเว้าพี่น้องผ่านไลฟ์สดของน้องฟ้าใสเอง ซึ่งขณะนี้น้องฟ้าใสกำลังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนาะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอให้น้องฟ้าใสเนาะหายเร็วๆ กลับมาสู่การสู่งานได้ในเร็ววัน กลับมาขึ้นเวทีได้ไวๆ นะครับผมเนาะ ซึ่งคลิปนี้พี่น้องทางน้องฟ้าใสได้เดินทางนะครับผมเนาะมาทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษและมีโอกาสได้เดินทางนะครับผมเนาะผ่านบ้านหนองคูนั่นคือบ้านอีหล่าน้อยเฮา น้องฟ้าใสนะครับผมเนาะกับทีมงานที่เดินทางร่วมกันก็ได้แวะพี่น้องบ้านอีหล่าน้อยเฮากะพอดีพี่น้องได้ประสบพบพ้อกับทางแม่น้อยเนาะครับผมเนาะแม่น้องอุ๋งอิ๋งที่ทำการเตรียมงานบุญกฐินที่บ้านหนองคูก็ได้พบเจอแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับพี่น้องคำสอนของแม่หน่อยที่สอนน้องฟ้าใสจะเป็นแบบใดและน้องฟ้าใสมีความรู้สึกเกี่ยวกับคำสอนของแม่หน่อยว่าจั่งใดอยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมกันก่อนนะครับผม
รัตนศิรัตน์แม่นบ่อยู่ตรงใดอยู่ตรงไหน
เพราะว่าที่ว่าการมาซั่นแม่
อ๋อที่ว่าการ
ศรีรัตนะ
แม่นแม่หน่อยคือพาน้องไปร้องเพลงอยู่นั่นเออไปศรีรัตน์อยู่
เฮ้ยหลังใหญ่ค่ะ
ไป <laughs> ผ่านมาพ้อบ้านใหญ่พอดี
ได้บ่ ได้จั่งซี้ก็ตั้งใจ
ตั้งใจสู่เอา
ตั้งใจคือไอดอลเจ้าของ
อิงก็จะผ่านมาได้แต่ละก้าวก็สมบุกสมบันคือกันกว่าสิได้มาจุดนี้นางก็สุดยอดคือกันล่ะเจอหยังต่อหยังมาหลายอยู่
อ่า รูปยังสวยค่ะโอเคไป
แค่หน้ากล้องกับหน้ากล้องสอนตามที่พ่อๆแม่ๆเห็นแล้วนะคะ แต่หลังกล้องแม่หน่อยสอนหนูดีมาก ดีแบบเหมือนแม่ผู้หนึ่งค่ะ แต่แม่หนูก็บ่สอนหนูปานนี้ คือปรบมือรัวๆเลยค่ะ แม่หน่อย หลังกล้องแม่หน่อยก็แบบหนูอะจะรู้เลยว่าเอื้อยอะถูกดราม่าตั้งแต่แบบเข้ามาค่ะ เข้ามาเอื้อยก็ถูกดราม่า แต่ซุมื้อนี้เอื้อยก็ประสบความสำเร็จแล้ว แม่นสิดราม่าปานใดแม่หน่อยก็ว่า เราอยู่ซื่อซื่อค่ะ เราบ่ต้องไปตอบโต้หรือว่าอิหยัง เพราะว่าแม่น้อยกับเอื้อยอุ๋งอิ๋งก็ผ่านอิหยังมาหลาย ผ่านมาหลายอีหลีค่ะ เนี่ยที่หนูมาอยู่จุดจุดเนี้ย ถ้าบ่มีพี่อุ๋งอิ๋งอยู่เป็นไอดอล อยู่เป็น ต้นแบบนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จหนูก็บ่เลือกที่สิมา ณ จุดจุดนี้นะคะ บ่เลือกที่สิออกเรียน ออกเรียนเพื่อมาอยู่แบบนี้นะคะ นะคะ อีแม่ก็เลยบอกว่าอดเอา สู้เอา
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง ได้ฟังคำสอนของแม่น้อยเนาะครับผมเนาะที่บอกสอนน้องฟ้าใส อันนี้แค่หน้ากล้องเด้พี่น้อง แล้วก็ได้ฟังความรู้สึกของน้องฟ้าใสเนาะครับผมเนาะที่แม่น้อยบอกสอนพี่น้อง น้องฟ้าใสบอกว่าแม่น้อยสอนดีคักเนาะครับผมเนาะ สอนคือจั่งแม่ผู้หนึ่งเลยว่าซั้นเดะ คำสอนเนาะครับผมเนาะในคลิปในกล้องเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่หลังกล้องแม่น้อยสอนทางน้องฟ้าใสทุกอย่าง เส้นทางชีวิตเนาะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วพี่น้อง หลายคนที่ติดตามก็จะรู้เนาะครับผมเนาะ กว่าจะผ่านอะไรมา กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ กว่าจะผ่านดราม่ามาได้พี่น้อง ผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ กว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและก็บ่ได้ง่าย ถ้าคนบ่สู้อีหลีใจบ่เอาอีหลีพี่น้อง อาจจะยอมแพ้กลางทางไปแล้ว แต่นั่นบ่แม่นอีหล่าน้อยเราบ่แม่นน้องอุ๋งอิ๋งอย่างแน่นอน ก็คือจั่งน้องฟ้าใสว่าล่ะ ถ้ามองพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล ถ้ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบ ขอให้สู้คือเอื้อย ขอให้ปฏิบัติตัวเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง น่ารักต่อ FC มีสัมมาคารวะ เสมอต้นเสมอปลาย อย่าทรยศแฟนคลับ FC อย่าทรยศความไว้ใจของผู้เพิ่นให้โอกาส ถ้ามองพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล จงเดินตามเส้นทางของพี่อุ๋งอิ๋งที่ได้ปูเส้นทางมาก่อนแล้ว ถ้าเป็นภาษาบ้านเราต้องบอกว่าอีหล่าน้อยเราบุกเบิกพี่น้องถางป่าถางดงเนาะครับผมเนาะ เพื่อปูเส้นทางให้เด็กรุ่นใหม่ได้เดินตามรอย เดินตามความฝันเหมือนกับอีหล่าน้อยเรา อีหล่าน้อยเราบุกเบิกมาให้แล้ว ส่วนน้องๆที่เดินตามหลัง จงเอาจุดดีไปใช้ในชีวิตเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของตัวเอง ให้เข้ากับนิสัยของเจ้าของ แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าทรยศต่อ FC แฟนคลับ และน้องจะมีแฟนคลับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับที่ฮักแพงน้องและก็เข้าไปอยู่ในใจของพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับอย่างแน่นอน เหมือนพี่อุ๋งอิ๋งที่พี่อุ๋งอิ๋งไม่เคยทรยศต่อแฟนคลับ FC ยังมอบความสุข ยังมอบความน่ารัก ยังมอบความสดใส มอบเสียงเพลง ให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับนะ กะทางช่องบ่าวอีสานก็เป็นอีกหนึ่งส่วนก็แล้วกัน เป็นกำลังใจน้องฟ้าใส เดินก้าวตามความฝันนะครับผมเนาะ อย่าทิ้งความฝัน เราเลือกที่จะทิ้งเส้นทางหนึ่งมาเพื่อมาอยู่บนเส้นทางนี้ เพราะอีหล่าน้อย เพราะพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล เพราะเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล เราจงเดินตามเส้นทางนี้ด้วยความมั่นใจ แล้วก็ที่เว้ามาล่ะ อย่าทรยศแฟนคลับ FC อย่าทรยศผู้ที่เพิ่นมีพระคุณ ผู้ที่เพิ่นให้โอกาส แล้วน้องจะเจริญบนเส้นทางของศิลปิน คนล่าฝัน คนขายเสียงอย่างแน่นอน อันนี้บ่าวอีสานรับประกันได้ ขอให้ทำตัวเสมอต้นเสมอปลายเนาะ บ่าวอีสานดีใจเด้ที่มีศิลปินสายเลือดหนองบัวลำภู สายเลือดบ้านเกิดของทางบ่าวอีสานเอง ได้ก้าวเดินบนเส้นทางของศิลปิน ได้ขึ้นวงใหญ่ๆ เนาะ แล้วก็วันข้างหน้าเชื่อว่าถ้าไม่ทิ้งความฝัน และไม่ทรยศต่อเส้นทางนี้ วันข้างหน้าเราอาจจะได้เห็นศิลปินดังอีกหนึ่งคน ลูกหลานทางหนองบัวลำภูก็ได้เนาะ ก็หวังว่าน้องฟ้าใสจะเจริญรอยตามพี่อุ๋งอิ๋ง และก็นำพี่อุ๋งอิ๋งไปเป็นแบบอย่างเนาะ นำคำสอนแม่หน่อยเนาะ เป็นเครื่องเตือนสติ เตือนใจว่าเรามาอยู่เส้นทางนี้เพราะอะไร เฮามาเพราะอิหยัง ให้นึกถึงมื้อแรกที่เฮาอยากมา และก็จงทำให้มันดีที่สุด เต็มที่กับมันที่สุด เฮาบ่ฮู้ดอกว่ามื้อข้างหน้ามันจะเกิดหยังขึ้น แต่ถ้าเฮาได้เฮ็ดอิหยังที่เฮาตั้งใจแล้ว เราทำให้มันเต็มที่ที่สุด เฮาจะบ่ได้เสียดายมันอีก เฮาจะบ่นึกเสียดายมัน ครับ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้หลายพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ